สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ คู่เดือดนรกต้องกราบนะครับ <laughs> ชื่อภาษาอังกฤษว่า I the Executioner ก็ Executioner แปลว่าเพชฌฆาตนะครับ แปลว่าผู้ทำการประหัตประหารชีวิตผู้อื่น เรื่องนี้ก็บอกว่าฉันนี่แหละคือคนที่จะฆ่าคนอื่น ถ้าอย่างนั้นไอ้ไอตัวนี้มันจะต้องเป็นพระเอก แล้วไอตัวนี้มันคือตัวเอกในเรื่องนี้ภาคนี้ที่จริงแล้วภาคเรื่องนี้เป็นภาคสองแต่ว่าประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่จะไม่รู้ เพราะไม่มีตรงไหนบอกเลยว่ามันเป็นภาคสองนะครับ คือภาคแรกมันชื่อ Veteran Veteran ในปี สองพันสิบห้า ก็เป็นเรื่องของคนนี้ คนนี้คือพระเอก อันนี้ถ้าพี่โอจะ spoil ก็ spoil ได้เพราะว่าเราถ้าอ้างอิงของเดิม อ้างอิงของเดิมเนี่ยยังไม่มีจองแฮอินนะครับ อันนี้ ใคร ฮวงจองมิน พี่โอเกือบจะลืมชื่อ ฮวงจองมินแสดงเรื่องนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วก็มีดารามากมายหลายคนโดยเฉพาะคนที่เป็นตำรวจเป็นครอบครัวก็กลับมาแสดงภาคนี้ด้วยนะครับ เก้า ปีแล้วยังดึงดารากลับมาได้ตั้งหลายคน แล้วก็คนนี้ตัวเอกด้วยก็คล้ายๆกับ เอ่อ พี่เบิ้ม พี่เบิ้มคือใครนะดอลลีนะครับ ดอลลีหรือมาดมซอก มาดงซอกนะครับ คนนั้นเรื่องเรื่องราวอัพ นั่นราวอัพไปสี่ภาคแล้ว แล้วก็แต่ว่าราวอัพทำเงินสูงกว่านะ ราวอัพนั่นบางเรื่องบางภาคก็ร้อยล้าน บางเรื่องก็เกือบๆนะครับ แต่เรื่องนี้ภาคแรกในปี สองพันสิบห้า นั้นเกือบร้อยล้านไม่น้อยไปกว่าราวอัพเลย เพราะว่าอันเนี้ยเก้าปีแล้วแต่ราวอัพภาคแรกยังไม่ถึง แต่ราวอัพแป๊บเดียวสี่ภาค อันนี้ เก้า ปีเพิ่งจะภาคที่สองเท่านั้น แล้วก็ขณะนี้เรื่องนี้ทำรายได้ไปแล้วสี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐครับ แล้วก็น่าจะยังทำรายได้เพิ่มเติมขึ้นไปอีกเรื่อยๆ เพราะว่ายังคง ดังโด่งดังยังคงฉายอยู่ได้รับความนิยมทั้งในเกาหลีแล้วก็ในหลายประเทศในบ้านเราเนี่ยเพิ่งจะเข้าฉายไปเมื่อวันที่ ห้า ใช่ไหม วันที่ สัปดาห์ที่แล้วสิ เข้าฉายสัปดาห์ที่แล้วปลายเดือนกันยานะครับ ก็พี่โอก็ทำคลิปช้าคุยช้าไปนิดนึงต้องขออภัยด้วย ผลงานนี้เป็นของผู้กำกับริวซึงวาน ซึ่งพี่โอชอบเขามาก แล้วก็จะต้องบอกว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่มีการตัดต่อใส่ภาพประกอบเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าพี่โอชอบผู้กำกับคนนี้ ก็ แต่ว่าไอ้เรื่องการพูดพี่โอก็คงจะพูดลองเทคสิบนาที ไม่มีการตัดทอนคำพูดเหมือนเดิมนั่นแหละ จะได้รู้อะไรพูดผิดพูดถูกก็ไปเลยนะครับ ก็ริวซึงวานเคยทำหนังเรื่องก็ ก็ภาคแรก Veteran ภาคแรกนะครับ แล้วก็เรื่อง ที่พี่โอชอบสุดๆให้คะแนนสิบเต็มชื่อเรื่องว่าหนีนรกโมกาดิชู Escape from Mogadishu ที่มีเกาหลีเหนือเกาหลีใต้หนีจากประเทศแอฟริกาแล้วก็ต้องมา ร่วมมือกันหนีไปด้วยกันอะไรประมาณนี้สนุกมากๆเลยเรื่องนั้นแล้วต่อมา เป็นเรื่องที่คุณผู้ชมชอบมากคือเรื่อง Smuggler ที่เป็น หนังย้อนยุคแล้วก็เกี่ยวกับนักผู้หญิงประดาน้ำหาหอยนะครับแล้ว แล้วก็มีข้องเกี่ยวกับอาชญากรรม หนังเรื่องนี้มีใน Netflix ด้วยชื่อเรื่อง อะไรไม่รู้อะประประดาน้ำ ก็ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Smuggler นะครับ Smugglers ตรงนี้ก็ไปค้นหาดูใน Netflix สนุกถ้าชอบเรื่องนั้นก็จะชอบเรื่องนี้ได้ไม่ยากเรื่องนี้คะแนนในเว็บมะเขือจากนักวิจารณ์สิบสองรีวิวนะครับให้สูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไม่แพ้หลานมาเลยทีเดียวก็ถือว่าสูสีแหละแต่ว่าคะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี อาจจะน้อยไปนิดนึง หกจุดแปด เต็มสิบโดยเฉลี่ยเท่าที่พี่โอเปิดดูก่อนที่จะมาทำคลิปนะครับแต่ว่าภาคแรกเขาได้สูงถึง เจ็ดจุดศูนย์ แล้วก็เรื่องก่อนหน้านั้นหนีนรกโมกาดิชูก็สูงกว่านี้ครับประมาณเจ็ดขึ้นไปเหมือนกันถ้าเท่ากับว่าเรื่องนี้อาจจะหย่อนลงมาหน่อยตามความรู้สึกของคนดูนะครับแต่สำหรับพี่โอเองพี่โอว่าหย่อนไม่มากหนังยังคงความเข้มข้นมีทั้งแอคชั่นผจญภัยตลกอาชญากรรมระทึกขวัญห้าประเภทเลยครับแล้วเขาก็ยังคงเป็นตำรวจที่ ใช้ ค่อนข้างค่อนข้าง ดุดันนะครับดุดันไม่เกรงใจใคร เหมือนเดิม แล้วก็ครั้งนี้มีตัวช่วยคือฮยอง จองแฮอินเนี่ยนี่เคยเล่นเรื่องอะไรนะ The Point Man แล้วก็ Deliver Us from Evil นะครับหนังสยองขวัญระทึกขวัญ พี่โอก็ชอบนะ แล้วก็เป็นดราม่าเขย่าขวัญนั่นแหละเขาเขาเขาถนัดแสดงอารมณ์ทางสีหน้าที่แบบว่าเคร่งเครียดเอาจริงเอาจังต่างกับมาดงซอกดอนลีเรื่องราวอัพอันนั้นออกแนวตลกนะครับเรื่องนี้ที่จริงมันก็มีตลกแต่คนนี้ไม่ค่อยตลกเท่าไหร่ สองคนนี้ไม่ค่อยตลกเลยนี่ก็จริงจังซีเรียสมากเป็นเด็ก คือตามบทบาทเขาเป็นวัยรุ่นนะแต่ตัวจริงอายุสามสิบหกแล้วนะครับจองแฮอินเป็นพระเอกที่ได้รับความนิยมจากทีวีซีรีส์มากมายหลายเรื่องแต่ทางด้านภาพยนตร์พี่โอไม่ค่อยได้เห็นนะครับมาครั้งนี้หน้าใสกิ๊กมากๆเหมือนเป็นเด็กเพิ่งจบใหม่เพิ่งบรรจุตำรวจใหม่ๆแล้วเขาก็แสดงผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัดกับสายตาของตำรวจเก่าก็เลยดึงมาเป็นทีมงานดึงมาเป็นพวกแล้วก็ตามล่าหา Executioner เนี่ยเนื้อเรื่องก็มีอยู่ว่า มันมีคดีฆาตกรรมอยู่หลายคดีที่ เลียนแบบ เหตุการณ์ในอดีต แล้วคนที่ตายอ่ะก็จะเป็นคนที่เป็นฆาตกรเป็นส่วนใหญ่นะครับก็คือว่าไอ้คนเนี้ยมันทำตัวเหมือนเป็นศาลเตี้ยเหมือนเป็นเพชฌฆาตนี่ไงไอ้ The Executioner เนี่ยมันทำตัวเหมือนเป็นศาลเตี้ยคอยกำจัดคนชั่วนะครับแล้วหลายคนก็จะยกย่องให้คนนี้เป็นฮีโร่แต่ที่จริงแล้วคือเขาทำผิดกฎหมายบ้านเมืองมีขื่อมีแปรแต่ว่าไม่ปล่อยให้บ้านเมืองไม่ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ทำงานตัวเองทำงานเองนะครับเพราะฉะนั้นตำรวจ ในภาคนี้ก็จะต้องรวมตัวกันตามล่าคนนี้ไม่ให้ทำอะไรที่มันเกินเลยอีกต่อไปอย่างเช่นมีคดีที่ผู้เสียหายหรือผู้ถูกฆาตกรรม โดนทำร้ายอย่างไรเนี่ยไอ้คนเนี้ยไอ้ตัวเพชฌฆาตเนี่ยมันก็ไปทำร้ายฆาตกรคนนั้นอย่างนั้นเหมือนเดิมนะครับทั้งทั้งที่ หลายๆคนก็ว่ามันเหมาะสมแล้วแต่ที่จริงความจริงแล้วก็คือไอ้คนนี้ก็คือตัวฆาตกรแล้วมันก็ฆ่าหลายคดีด้วยฆ่าฆ่าคนที่ทำคดีที่ทำการฆาตกรรมต่างๆหลายคนเพราะฉะนั้นมันเป็นฆาตกรที่หนักกว่าไอ้คนที่มันฆ่าซะอีก เพราะฉะนั้นตำรวจต้องตามล่าจับมาให้ได้หนังมันก็สนุก คือเราก็ดูแล้วเราก็ลุ้นไปว่า เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นยังไงมีเรื่องซีเรียสด้วยนะครับเรื่องของครอบครัวเนี่ยลูกชายเรื่องของครอบครัวเขาก็โดนนะแต่ว่ามันกล่าวน้อยไปหน่อยคือ คือให้เรารู้จักกับครอบครัวของเขาน้อยไปหน่อยอันนี้อาจจะเป็นเพราะพี่โอไม่ได้ดูภาคแรกหรือเปล่าแต่ภาคแรกมันก็เก้าปีแล้วแล้วตัวลูกชายตอนนี้อายุยังวัยรุ่น สิบสี่ สิบห้า ภาคที่แล้วก็น่าจะ เจ็ดแปด ขวบก็ไม่น่าจะมี ไม่รู้สิคือใครได้ดูภาคที่แล้วก็มาบอกกันนะครับว่าเรื่องของครอบครัวภาคที่แล้วมีปูพื้นมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าเราที่ไม่ได้ดูภาคแรกไปเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เราไม่ได้รับรู้เรื่องราวของครอบครัวและเพื่อนร่วมงานของพระเอกเท่าไหร่เลยนะครับก็เลยให้คะแนนไม่เต็มพี่โอให้คะแนนเรื่องนี้แปดเต็มสิบครับถือว่าไม่น้อยเพราะว่ายังมีความสนุกสนานหักไปตรงที่เรา ตรงที่แบบว่าเราเราไม่รู้พื้นแต่เรามารู้ทีหลังว่ามันเป็นภาคสองแล้วก็เข้าใจได้นะครับแต่ว่าหนังในบ้านเราเขาไม่โปรโมทว่าเรื่องนี้คือภาคสองเพราะว่าน่าจะ น่าจะไม่อยากให้คนรู้ล่วงหน้าเพราะถ้าคนรู้ว่าเป็นภาคสองแล้วคนก็จะคิดอยู่เหมือนพี่โอเนี่ยอ้าวไม่ได้ดูภาคแรกแล้วจะดูรู้เรื่องเหรอก็ถือว่าดูรู้เรื่องในในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าดูภาคแรกมาอาจจะดีกว่านี้อันนี้อันนี้เดานะเพราะว่าพี่โอก็ไม่ได้ดูภาคแรกแต่ว่าไอ้สองภาคที่เขาสองเรื่องที่เขาทำมาเนี่ยหนีนรกโมกาดิชูกับ Smugglers เนี่ยสนุกมากครับก็ แปดเต็มสิบก็คือไม่น้อยแต่ว่าส่วนที่หักคะแนนไปนอกเหนือจากที่ว่านั้นก็คือเมื่อคนร้ายถูกเปิดเผยขึ้นมาเนี่ย พี่โอเสียดายเสียใจมาก ที่เรื่องมัน พูด <laughs> ตรงนี้มันเป็น spoil หรือเปล่า spoil นะครับ spoil spoil นิดเดียว spoil แบบไม่ให้ไม่ให้คุณผู้ชมรู้นะครับก็ มันเสียดายที่ออกมาเป็นคนเนี้ยคนที่ปูเรื่องมาตั้งแต่แรกเนี่ยแล้วมันก็ ดูแล้วก็ไม่รู้เหตุผลในการกระทำของไอ้ตัวคนร้ายนี่เลยว่ามันจะทำไปทำไมทำเพื่อชื่อเสียงทำเพื่อแก้แค้นทำเพื่ออะไร ครับก็น่าเสียดายแล้วก็เสียดายบทบาทคนร้ายเรื่องนี้หล่อมากจะบอกให้นะครับหล่อไม่แพ้ฮองแจมินเลยอ่ะ อ่ะจองแฮอิน <laughs> พี่โอพูดชื่อปนกันซะแล้วนะครับจองแฮอินอันนี้ที่จริงเขาเอาชื่อชื่อขึ้นเป็นคนแรกเพราะว่า เพราะว่าเขาอยู่ด้านซ้ายนะครับอันนี้น่าเป็นโปสเตอร์ไทยโปสเตอร์ไทยก็คือกำกับว่าชื่อนี้คนนี้นะชื่อนี้คนนี้แต่ที่จริงในโปสเตอร์ชาวโลกแล้วก็ในเครดิตคนนี้ขึ้นก่อนนะครับแต่ว่าบังเอิญคนนี้อยู่ด้านขวาของโปสเตอร์ไทยเพราะถ้าว่าถ้าถ้าคนไทยในความสามัญสำนึกของคนไทยเนี่ยคนไทยมักจะเห็นว่าชื่ออยู่ตรงไหนก็แบบว่าชื่อมักจะต้องตรงกับตัวดารานะครับที่ของเมืองนอกเขาไม่ได้เขาไม่ได้จำกัดว่าชื่อต้องตรงตัวดาราเขาเรียงตามเครดิตอ่ะพี่โอก็พูดแค่นี้ก็แล้วกัน พูดยาวแล้วนะครับอย่าลืมติดตามกันใน เพจโอเคนิติเทพด้วยครับตอนนี้สมาชิกเพิ่มเติมเป็นเก้าร้อยสี่สิบห้าท่านและอีกห้าสิบห้าท่านก็จะครบ หนึ่งพัน ก็จะทำรายได้ได้สักทีนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตาม Subscriber ใน YouTube ซึ่งตอนนี้มาถึงเก้าเอ้ยไม่ใช่ เจ็ดพันสี่ร้อย สามสิบ กว่าๆแล้วแล้วก็ใน TikTok เจ็ดพันแปดร้อย กว่าๆก็ขอบคุณมากๆกันครับติดตามกันต่อไปนานๆถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ